นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุรา มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ทุกโข ปาปัสสะ อุจจโยติ ณ บัดนี้ อาตมภาพ จักได้รับประทานแสดงพระสัทธรรมเทศนา ในปาปกถาว่าด้วยเรื่องการสั่งสมบาปย่อมนำทุกข์มาให้ เพื่อเป็นเครื่อง ประคับประคองฉลองศรัทธา แด่ท่าน สาธุชนทั้งหลาย เพื่อประดับปัญญาบารมี เพิ่มกุศล บุญญา ราศี ของท่านทั้งหลายที่มาประชุมณสถานที่แห่งนี้ ดังอุเทศเบื้องต้นที่ได้ยกขึ้นว่า ทุกโขปาปัสสะอุจจโย การสั่งสมบาปย่อมนำทุกข์มาให้ บรรดาญาติโยมทั้งหลาย เมื่อเราพูดถึงเรื่องบาป ก็คือสิ่งที่ไม่ดีนั่นแหละ แต่มีคำว่าสั่งสมเข้ามาด้วย สั่งสมเข้ามาด้วย แสดงว่าต้องเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ แต่ก่อนจะเข้าไปถึง การสั่งสมที่ขนาดใหญ่นั้น อยากจะอธิบายเรื่อง บาปให้ฟังก่อน คำว่าบาปนั้นก็คือ ถ้าเข้าใจง่ายๆก็คือสิ่งที่ไม่ดีนั่นแหละ สิ่งที่ไม่ดีในที่นี้หมายถึง สิ่งที่ทำให้เราร้อนรุ่มกลุ้มใจทำให้เรามัวหมอง หรือทำให้เรานี่ไม่พอใจ หรือ อาจจะเป็นเหตุทำให้เราไปทำสิ่งที่ไม่ดีก็ได้ นี่คือชนวนเริ่มต้น ที่จะก่อเป็นชนวนใหญ่ ในการสั่งสมบาป การสั่งสมบาปนำทุกข์มาให้อย่างไร การสั่งสมบาปนั้น เปรียบเสมือน ปลูกดอกไม้ ที่มีพิษ ปลูกดอกไม้ที่มีพิษ เมื่อดอกไม้นั้นเติบโต ย่อมส่งพิษร้ายต่อตนเองและผู้อื่น นี่คือพิษร้าย ของบาป หรือสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีที่ว่าเกิดขึ้นได้จากทางไหน เกิดขึ้นได้ทางกาย วาจา และก็ใจ สุดท้ายถ้ามันจบลงที่ใจจริงๆ เราจะจัดการยังไงกับใจได้ เมื่อเกิดขึ้นแล้ว เราต้องจัดการบาปตัวนี้ให้ได้ ถ้ามันเกิดขึ้นมา เราจะไม่สั่งสมอีก เพื่อไม่ให้เป็นบาปเกิดขึ้นกับเราหรือติดตัวเราไป อาตมา มี เรื่องเรื่องหนึ่งอยากจะเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องสมัยพระพุทธกาล เป็นเรื่องขององคุลีมาน อาจจะเคยฟังกันแล้วใช่ไหม ลองมาฟังอีกครั้งหนึ่งนะ สมัยหนึ่งเนี่ย องคุลีมานเนี่ยเป็นคนที่มีสติปัญญาดีนะ เป็นคนที่มีสติปัญญาดีมาก แต่ไปเจอครูบาอาจารย์หลอก ให้ไปตัดนิ้ว หลอกให้ไปตัดนิ้วคน แล้วท่านจะประสบความสำเร็จในชีวิตนี่อาจารย์ ให้ไปตัดนิ้วให้ไปตัดนิ้วเลย แล้วท่านจะประสบความสำเร็จในชีวิต นี่ ด้วยความที่ไม่รู้ องคุลีมานเนี่ย ก็เลย เชื่ออาจารย์ถ้าเราไม่เชื่ออาจารย์แล้วเราจะเชื่อใครล่ะ เราก็ต้องเชื่อครูบาอาจารย์แนะนำเราเชื่อว่าครูบาอาจารย์ย่อมแนะนำในทางที่ดีให้เราอยู่แล้ว เราก็เลยเชื่อสนิท องคุลีมานก็เลยเชื่อ ก็เลยทำตามที่อาจารย์บอกก็เลยไปตัดนิ้วคน ฆ่าคน จากหนึ่งคน กลายเป็นคนที่สอง ที่สามที่สี่ จนจำไม่ได้ว่าฆ่าไปกี่คนแล้ว สั่งสมบาปขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ สุดท้ายจำไม่ได้ เลยตัดนิ้วมือคนเนี่ย ร้อยเป็น พวงมาลัยแล้วเอามาแขวนที่คอไว้ว่าเราเนี่ยได้ฆ่าไปเท่าไหร่แล้ว เพราะทั้งที่เราฆ่ามาเราจำไม่ได้ นี่ เหลืออีกเพียงนิ้วหนึ่งเท่านั้นองคุลีมานก็จะ บรรลุ วิชาที่อาจารย์บอก เคล็ดลับวิชามันอยู่ตรงนั้นจริงๆนะถ้าได้นิ้วนั้นเราจะบรรลุแล้ว สุดท้าย องคุลิมาน ก็ ไม่มีใครแล้วก็มองไปเห็นมารดาของตนเอง ก็กำลังจะทำการ ฆ่ามารดาของตนเอง เผอิญพระพุทธเจ้านี่ ก็เลยมองเห็นว่าองคุลิมานคนนี้เนี่ยกำลังจะฆ่ามารดาของตนเองนะ พระพุทธเจ้าก็เลยมาโปรดเพื่อที่จะไม่ให้ องคุลิมานเนี่ย ฆ่าหรือทำร้ายแม่ตัวเอง การสั่งสมบาปมันอันตรายขนาดนี้นะ ถ้ากล้าฆ่าคนที่หนึ่งแล้วคนที่สองจะไม่กล้าฆ่าเชียวหรือ นี่ สุดท้ายพระพุทธเจ้าก็มาโปรด องคุลิมานเนี่ยกำลัง ไล่ตามแม่ตัวเองเลย กำลังจะฆ่าเลยเผอิญพุทธองค์มาทันปุ๊บองคุลิมานเหลือบเห็นก็เลยเปลี่ยนทิศทางไปทางพระพุทธเจ้า องคุลิมานเนี่ยก็เลยไล่ตามพระพุทธเจ้าไปพระพุทธเจ้าก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ แต่องคุลิมานไล่เท่าไหร่ก็ไล่ตามพระพุทธเจ้าไม่ทัน ก็เลยบอกว่าหยุด หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้เลย พุทธเจ้าก็ไม่ตอบ พุทธเจ้าก็เดินไปต่อ องคุลิมานก็วิ่งตามอีกหยุดเดี๋ยวนี้ หยุด องคุลิมานเริ่มเหนื่อยแล้วนะ เริ่มเหนื่อยแล้ว พุทธองค์ก็เลย ตอบขึ้นมาว่า เราหยุดแล้ว แต่ท่านยังไม่หยุด พุทธองค์ก็เลยบอกอย่างนี้ องคุลิมานก็เลยงงว่าหยุดอะไร หยุดรักคนที่เขาไม่รักเรา เหตุใดถึงพูดว่าหยุดรักคนที่เขาไม่รักเรา ในเมื่อเขาทำร้ายเราอาจารย์เขาทำร้ายเราขนาดนี้แล้ว ทำไมเรายังจะรักเขาอยู่ หลอกให้เรามาตัดนิ้วคน องคุลิมานก็เลยได้สติขึ้นมา ก็เลยได้สติขึ้นมาแล้วก็ก้มกราบพระพุทธเจ้า แล้วก็ไปบวชในพระพุทธศาสนา นี่การสั่งสมบาปแต่องคุลิมานก็ยังรับกรรมอยู่นะ รับกรรมอยู่ บวชเข้ามาก็ไปบิณฑบาตนี่หัวแตกโดนปาหินใส่อะไรบ้างโดนชาวบ้าน รุมทำร้ายบ้างต่างๆนานา นี่คือผลกรรมที่องคุลิมานได้ทำไว้การสั่งสมบาปนำทุกข์มาให้ตรงนี้จริงๆนะ นี่ เหมือนกับเด็กเลี้ยงแกะ เด็กเลี้ยงแกะก็ทำบาปเรื่อยๆสั่งสมโกหกชาวบ้านต่างๆนานาโกหกว่าหมาป่ามาบ้างจะมากินบ้างอะไรบ้างสุดท้ายชาวบ้านไม่เชื่อครับ เราไม่เชื่อเธอหรอกเธอโกหกเราอีกแล้วนะ นี่ครับ เพราะฉะนั้นแล้ว บรรดาญาติโยมทั้งหลายการสั่งสมบาปนั้นมาจากอะไร มาจาก อวิชชาครับ ความไม่รู้ พอไม่รู้มันก็กลายเป็นตัณหาคือความอยากครับเราอยากได้อยากนู่นอยากนี่ครับสุดท้ายอุปาทานต่างๆนานาไป นะครับ สุดท้าย อุปาทานต่างๆนานาไปจนทำให้เราเนี่ย ทำบาปขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะความอยาก ต่างๆนานา อุปมาเหมือนดังน้ำไหลลงตุ่มฉันใด พอมันหนักเข้าหนักเข้า บาปมันก็หนักขึ้นมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วบรรดาญาติโยมทั้งหลาย เมื่อเรารู้แล้วว่าบาปมันสั่งสมขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ควรจะมีความระมัดระวังมีสติก่อนจะทำอะไรแยกแยะ โยนิโสมนสิการให้ดีพินิจพิเคราะห์ว่ามันถูกต้องสมควรแล้วหรือไม่ เพราะถ้าเราทำได้แล้วเราก็จะไม่เป็นคนสั่งสมบาปเหมือนกับเด็กเลี้ยงแกะแล้วก็องคุลีมาน เทศนาปริโยสาเน ท้ายที่สุดนี้แห่งพระธรรมเทศนา รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยาตจเตชะสาด้วยอำนาจของคุณพระศรีรัตนใจ จงมาดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายมีอายุ วรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติที่เป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมะ ขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ ทุกประการ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนามา เห็นว่าสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชัน สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพะลัง